ภาษาวันนี้นะครับ อากาศดีนะฮะ มีแดดเล็กน้อยนะครับ ลมค่อนข้างแรง ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลา แม่ธงปักหน้าด้วย ไม่น่ายากครับ สู้ครับ
เซมิโปรตัมขวัญใจแม่ค้าย่านสุทธิสาร มาในชุดเล้าเมาพร้อมกางเกงรุ่นแช็คกาเดริกแบ็กต้องทำผลงานให้ดีเพื่อคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วดูสีหน้าตีออกไปแล้วแม่ ต้องมาลุ้นว่าผลงานไปในทิศทางไหน เรียบร้อยครับตกซ้ายหน้ากรีน
แม่หลุมแรกนะครับ ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตกทรายนะ แต่วันนี้มั่นใจครับ สู้ครับ
ตอนนี้ก็เห็นผลงานของสองคนที่ออนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตามไปดูหน่อย
คุณเผ่าสมัครแข่งขันผ่านทางพันทิป ดอท คอม เล่นกอล์ฟมา สิบสอง ปีแฮนดิแคป สิบ เป็น marketing ของบริษัท Best at Corporation นะครับ tee off ออกมาลูกออกซ้าย ตก on หน้าธงครับ อือหือหลุมนี้ on สามตกซ้ายหนึ่ง
อ่า ผลงานถึงจะไกลกว่าเขานิดนึงแต่ขอเบอร์ดี้ก่อนครับ
นักกอล์ฟทุกท่านอยากมาร่วมประลองพาร์สามกับเราก็ขอเรียนเชิญครับไม่จำกัดแฮนดิแคปสามารถดูรายละเอียดและสมัครแข่งขันกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eing Eing ดอท คอม เซมิโปรตามลูกตกบังเกอร์ซ้ายต้องแก้ช็อตสองขึ้นมาบังเกอร์ไม่สูงมากนะครับอยู่ที่คำนวณจุดตกแล้ว แก้เข้ามาตกหน้าธงอือหือวิ่งผ่านหลุมมาประมาณสี่ฟุตถือว่าแก้ไขพอไปได้ครับแต่หลุมนี้สถานการณ์แค่พาอาจจะไม่ปลอดภัยน้องเจนตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหงจะพัตต์เบอร์ดี้ระยะเกือบสามคันธงลูกวิ่งมาแม่น้ำหนักดีแต่ให้ขวาน้อยไปหน่อยครับเธอเป็นเจ้าของแชมป์บีอิงปีล่าสุดจากสนามกอล์ฟนารายฮิลมาแล้วจบโดยพาไปก่อนเป็นคนแรกมาลุ้นคุณเผ่าพัตต์เบอร์ดี้ลายขึ้นเนินประมาณคันธงเศษอืมสโตรกออกมาน้ำหนักเบาไปครับโอ้ยังเหลือระยะอีกเกือบสี่ฟุตเซมิโปรตัมจะเซฟพาระยะสี่ฟุตเศษแม่ลงแบบมีเสียวครับดูมุมนี้จะเห็นเลยให้ขวามาหวาดเสียวทีเดียวลูกหยดขอบหลุมลงไปคนอื่นเซฟพาก็เซฟกันไปคนนี้ครับคุณวีจะพัตต์เบอร์ดี้ระยะสามฟุตลงจะได้สกินหลุมนี้ไปอืมไม่เหลือครับลงกลางหลุมเลยคุณเผ่าก็เลยอดพัตต์ช็อตที่สามไปแม่คนได้เบอร์ดี้นี่ดูหล่อขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสรุปผลหลุมนี้คุณวีซัดเบอร์ดี้ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งสกินครับหลุมหน้าต้องมาลุ้นกันว่าจะมีออกสกินเสมอหรือกินรวบทั้งสองสกินต้องไปตามลุ้นกันต่อช่วงหน้าห้ามพลาดครับกับ Golf Paradise
มั่นใจคุณทำได้ ลิโพ
โครงการบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการ Golf มหาวิทยาลัยรามคำแหง เปิดการเรียนการสอนณสาขาจังหวัดพังงา ในระดับปริญญาตรี หลักสูตรบริหารจัดการ Golf และหลักสูตรผู้ฝึกสอน Golf เรียนที่สนามกอล์ฟล็อกปาล์มกอล์ฟคลับภูเก็ต สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สี่ ห้า ห้า สอง
ความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อความมุ่งมั่นเปลี่ยนเป็นความทุ่มเท เมื่อจุดสูงสุดหยุดเราไม่ได้ เมื่อพลังใจหลอมรวม เมื่อสิงห์คำรามกระหึ่มไกลกว่าเดิม เมื่อสองสิงห์ออกล่าไปด้วยกัน สิงห์ Corporation and Chelsea Football Club
ทั้งหอมกรอบอร่อยแบบหมูแผ่นบาร์บีคิวอบกรอบตราอองเทร่โปรตีนสูงไขมันต่ำอองเทร่หมูอร่อยไม่ธรรมดา
น้ำผลไม้มีวิตามินซีได้ใจไหวคิวดื่มโอเล่คิวตี้ คิวตี้
โลกแห่งเกมกอล์ฟทั้งใบจะอยู่ในมือคุณ กับนิตยสารกอล์ฟสองภาษาที่โลดแล่นยาวนานมากว่า ยี่สิบ ปี พบกับ On Green Golf Magazine ที่รวมเนื้อหาสาระในวงการกอล์ฟมากที่สุดได้แล้ววันนี้ บนแผงหนังสือทั่วไป
พาสาม Challenge กินเกมหลุมที่สองสนับสนุนโดยเครื่องดื่มลิโพมั่นใจคุณทำได้ผู้ที่ทำสกินได้ในหลุมนี้จะได้รับบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟริเวอร์เดลกอล์ฟคลับและบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟอยุธยากอล์ฟคลับรวมมูลค่าของรางวัลในหลุมนี้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท มาชมมาเชียร์กันต่อครับกับพาสามหลุมสองระยะหนึ่งร้อยห้าสิบหลาธงปักกลางซ้ายมีน้ำเว้าเข้ามาขวางบังเกอร์ซ้ายขวาดักอยู่
หลุมนี้จะใช้เหล็กที่ยาวขึ้น ตี on บนไปก่อน น่าจะทำให้ skin แตกได้อีกหลุม
วางแผนด้วยความมั่นใจครับคุณวีทำสกินแตกไปในหลุมแรกด้วยเบอร์ดี้สุดสวย เครดิตเป็นแชมป์เบทาโกรกอล์ฟถึงสองสมัยเลยทีเดียว Tee off ออกมาลูกนี้ตกหน้าธงแล้วโอ้โหนึกว่าจะ hole in one
ผลงานก็น่าพอใจครับ ขึ้นไป on คนแรก
พี่ก็จะกิฟไปคนนึงแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปแทรกกลาง
เจอคุณวีเล่นฉายหนังม้วนเดิมไปแล้วต้องมาลุ้นเอาใจเชียร์น้องแจนกันหน่อยผู้หญิงเพียงคนเดียวของวันนี้ตัวแทนจากโครงการกอล์ฟรามคำแหง ลูกออกซ้ายนะครับ ตกน้ำไหมอือหือ on อยู่ใกล้ขอบกรีนทางด้านซ้าย
ออนไกลไปหน่อยค่ะ ไม่เป็นไร พัดได้ค่ะ
แม่ผู้แข่งขันสองคนนะครับขึ้นไป on แล้วผมก็ไม่อยากขายหน้านะครับขอขึ้นไป on ด้วยครับ
เสียวแทนเซมิโปรตัมจริงๆเล่นสามวันดีสี่วันแป๊กแบบนี้คุณผู้ชมก็ต้องเชียร์ให้เขาชนะนำรางวัลมาให้ได้แล้วครับ ตอนนี้กลายเป็นนายแบบเล้าเมาส์ไกลๆไปซะแล้ว อือหือตกนอกกรีนทางด้านซ้ายครับลูกนี้ไม่ออนอีกแล้ว
ไม่ on นะครับก็ขอชิปเข้าไป in ครับ
ตอนนี้ก็ on ไปสองคนแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ on หนึ่งคน ยังไงผมขอเป็นคนที่ on ครับ
คุณเผ่าก่อนแข่งนี่สถิติดูจะขี่ผู้แข่งขันนิดๆครับคุณเผ่าก่อนแข่งนี้ดูจะมั่นใจเหนือผู้แข่งขันทุกคนนะครับต้องวางลูกเข้าไปเบียดลูกของคุณวีให้ได้ tee off ออกมาลอยมาแล้วก็อ้าวตกซ้ายขวาครับแม่
ลูกเมื่อกี้ก็ตกทรายนะครับ ยังไงเดี๋ยวระเบิดทรายอาจจะลงเลยครับ
วันนี้นะคะพาสามของเรานะคะ hole in one ยังเหนียวแน่นนะคะก้าวขึ้นสู่ปีที่ห้ายังไม่หลุดเลยนะคะ แต่ในหลุมที่สองเนี่ยทางพี่วีสามารถคว้ารางวัลตีใกล้ธงไปได้นะคะลิโพก็ใจดีค่ะ มอบกอล์ฟเซ็ตซึ่งประกอบไปด้วยถุงกอล์ฟร่ม และกระเป๋าเก๋ๆใบนี้ให้ไปอวดเพื่อนๆค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการร่วมสนุกมาเชียร์สาวลิโพเกิร์ลในรายการ Golf Paradise เพื่อช่วงชิงกอล์ฟเซตแบบนี้นะคะประจำเดือนตุลาคม อิงอิงขอแนะนำนะคะ น้องไอติมเป็นสาวสวยอีกหนึ่งท่าน ซึ่งสามารถจะเข้าไปนั่งในใจท่านผู้ชมได้หรือไม่ ก็ช่วยไปโหวตให้เธอได้ใน อิงอิง ดอท คอม ด้วยค่ะ
ดูครับผลงานหลุมสองของคุณวี on ห่างหลุมแค่สามฟุตกว่าๆรอพัตต์เบอร์ดี้อย่างเดียวแล้วครับคุณเผ่าต้องระเบิดทรายไปวางให้ใกล้หลุมที่สุดนะครับถึงจะมีโอกาสแล้วดูตักเข้ามาตกหน้ากรีนลูกวิ่งเข้าหาหลุมอือถือว่าใช้ได้ครับยังได้ลุ้นช็อตหน้า เซมิโปรตัมต้องเล่นจากนอกกรีนเข้ามาลายลงเนินนะครับฉายาเจ้าพ่อ chip in ครับเซมิโปรตัมแต่แม่ชิปเข้าไปแล้วออกอาการครับ โอ้โหลูกวิ่งผ่านหลุมไปไกลเลย ถึงขนาดทิ้งไม้เลยครับ วันนี้ไม่ใช่วันของเขาเซมิโปรตัม น้องแจน on ไกลทีเดียว ถ้าพัตต์เบอร์ดี้ลงจะบีบคุณวีได้นะครับ เป็นลายขึ้นแล้ว slope ลง แล้วดูแม่น้ำหนักขาดไปคืบเดียวครับ ไม่งั้นอาจจะเป็นเบอร์ดี้สุดสวยไปแล้ว อนาคตไกลครับ น้องแจนจากอายุกอล์ฟวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เก็บพาร์ไปก่อน เซมิโปรตัมก็มา save พาร์ระยะหนึ่งคันธง ออกตัวมามีเผื่อขวาแม่ลายไม่มีอย่างที่คิดครับ โอ้โหสามช็อตไม่ลงต้องเก็บ คุณเผ่าไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วครับ save พาร์เพื่อไปรอแช่งคุณวี แล้วก็เนียนจริงๆครับแม่คุณเผ่า ได้พาร์ไปเป็นคนที่สองมาถึงตรงนี้เกมจะมีภาคต่อหรือจบเร็วต้องมาดูพัตต์นี้ของเขาครับ คุณวี ระยะสะดุดหมดนะครับลูกนี้แม่ดูรายละเอียดทีเดียว เบอร์ดี้เพื่อเป็นแชมป์ครับคุณวี แล้วก็อือหือดูเขามั่นใจเกินร้อยจริงๆครับสองหลุมสองเบอร์ดี้สอง
โอ้โห
skin
ความมั่นใจมันมา เพราะว่าลิโพนี่เอง
วันนี้ทำ
ทำได้ สำเร็จ
ทำได้กี่
สรุปผลแชมป์ในวันนี้คว้าสอง skin ไปคนเดียวครับ คุณวีรพงษ์สารการ โดยผลงานสองหลุมสองเบอร์ดี้ก็กวาดรางวัลไปทั้งหมดเลยครับในรายการวันนี้
การแข่งขันพาร์สาม Challenge Skin Game ที่สนามกอล์ฟอาทิตยาคลอง สิบสี่ จังหวัดนครนายกวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากคุณลีโซแฮนะคะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요ค่ะ จะมาเป็นผู้มอบรางวัลให้กับพี่วี ซึ่งวันนี้ก็สามารถทำเบอร์ดี้ไปทั้งสองหลุมเลยนะคะ เรียกว่าไม่แจกรางวัลให้ใครเลย พร้อมกันนี้นะคะ ทางมิสเตอร์ลีเนี่ยก็มีความยินดีจะให้กลับมาเล่นอีกทั้ง สิบแปด หลุมเลยนะคะ ที่สนามกอล์ฟอาทิตยาค่ะ อาทิตยากอล์ฟก็ฝากมานะคะว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยแค่ สามร้อย บาทนะคะเสาร์อาทิตย์ หกร้อย บาทรวมอาหารเช้าด้วย และก็แคดดี้แค่ สองร้อยห้าสิบ ถ้าว่างๆก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมสนามสวยงามแห่งนี้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับหนังสือนิตยสารออนกรีนไปอ่านฟรีอีกหนึ่งปีนะคะ และบัตรพักผ่อนแบบสบายๆที่ภูริมาศจังหวัดระยอง สาม วัน สอง คืน พร้อมกันนี้นะคะไปสามารถวิเคราะห์เช็ควงสวิงกับโปรวลบขนาดนี้ได้อีกหนึ่งคอร์สค่ะและถ้ามีเวลานะคะ ไปพักผ่อนเพื่อที่จะผ่อนคลายใบหน้า ซึ่งกำกับแดดมากับบาโคนี่คุณสุสานได้อีกหนึ่งคอร์สเช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่หมดนะคะพี่วี ไปเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นครนายกพร้อมสปาด้วยอีกหนึ่งคอร์สนะคะ วันนี้รับของรางวัลไปทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการมาร่วมสนุกกับทางรายการนะคะ สามารถส่งประวัติข้อมูลรูปถ่ายของท่าน รวมทั้งว่าแฮนดิแคปเท่าไหร่ด้วยนะคะ เล่นมานานเท่าไหร่แล้ว มาที่ Eing Eing Siddhini Kittisiddho หรือที่เว็บไซต์พันทิป ดอท คอม นะคะ ถ้าหากจะรับชมรายการย้อนหลัง เปิดเข้าไปดูได้ที่พันทิป ดอท คอม ห้องสุพัชราไสยหรือรายการย้อนหลัง Golf Paradise ได้ใน Eing Eing Siddhini Kittisiddho เช่นกันค่ะ
ส่งท้ายรายการวันนี้ด้วยการร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ก็ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคและพลิกฟื้นกลับมาให้ได้ในเร็ววันนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันทุกค่ำคืนวันพุธเที่ยงคืน สี่สิบห้า ส่วนท่านที่สนใจอยากจะมาร่วมแข่งขันกับเรา หรือร่วมลุ้นของรางวัลพร้อมทั้งโหวตลิโพเกิลก็เชิญติดตามรายละเอียดกันได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eing Eing ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ